มาลินีนะคะเป็นสมาชิกของคริสตจักรพระศิลาค่ะ เป้าหมายในการมาเรียนพระคัมภีร์กับสถาบันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยม แล้วก็เรียนแล้วก็ได้ประโยชน์มากมายนะคะในการเป็นคริสเตียนหนึ่งก็คือ เราได้รู้จัก พระคำพระเจ้ามากขึ้นนะคะสองเราได้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขชีวิตของเราให้เป็นคนที่ใช้การได้คือดีพร้อมในการที่จะรับใช้พระเจ้าและเป็นพระพรกับผู้อื่นนะคะข้อ3ก็คือว่าการลงทุนในการมาเรียนพระคัมภีร์ ไม่มีการขาดทุนนะคะเพราะว่าเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและผู้อื่นค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสถาบันแห่งนี้ที่เปิดกว้าง ที่เรียนได้เพราะว่าไม่ได้มีความรู้มากมายนะคะเรียนก็ แค่ป.6 เท่านั้นแต่ว่าสามารถจะมาเรียนได้ทุกระดับชั้นแล้วก็ผู้สอนก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ ได้รับการเจิมมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะแค่พูดแค่คนเดียวอย่างเช่นอาจารย์ศาสตราจารย์ประยูรก็เพียงพอแล้วโอเคขอบคุณพระเจ้า
จินนี่นะคะมาจากคริสตจักรอันติโอเกียลาดพร้าวแบปติสต์นะคะก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่ได้ให้โอกาสมาเรียนที่สถาบันแห่งนี้แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่เรียนเลยนะคะแล้วก็ได้รับพระพรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของ การศึกษาข้อพระคัมภีร์แล้วก็การที่เราจะนำไปพัฒนาชีวิตในการรับใช้พระเจ้าให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะก็ขอบคุณอาจารย์ผู้สอนทุกท่านด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าพี่น้องที่เข้ามาเรียนจะได้รับพระพรกลับไปแน่นอนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ผมแป๊ะนะครับของคริสตจักรใต้ร่มกรุงเทพของพระเจ้าที่ได้มาเรียนกับพี่น้องมากมาย ก็ เชิญนะครับ หนุนใจว่ากว่าจะจบเกือบตายมันครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ มาจากคริสตจักรปากเกร็ดค่ะ ตอนแรกที่จะมาเรียนที่นี่ก็กลัวๆอยู่ว่า เราจะสามารถเรียนตามทันไหม เพราะว่าวิทยากรที่มาเนี่ย สุดยอดทั้งนั้นเลยเป็นพระพรกับเรามากๆ ทุกคนที่มาเรียนที่นี่นะคะ ได้นำออกไปใช้ในชีวิตจริงด้วย และที่สำคัญคือจบไปอ่ะ เราสามารถเป็นพระพรต่อพระพรต่อพระพรไปได้ อยากให้มาเรียนกันค่ะ อยู่ไกลแค่ไหน ก็มาเรียนเถอะค่ะ ที่นี่ดีมากๆ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับชื่อกิติชัยนะครับ จากคริสตจักรปากเกร็ดนะครับ ถ้าพี่น้องกำลังเสาะหาน้ำพระทัยที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของผู้เชื่อทุกคนอยู่ ที่เนี่ยคือคำตอบของคุณครับ มารู้จักพระเจ้าผ่านศูนย์แห่งนี้ ถูกทางไม่เสียเวลาแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
CLTC God bless you.
TCLTC God bless you.